ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้มาอัปเดต ทุเรียนที่หลังจากที่ใส่ปุ๋ยหมัก มูลแพะนะครับ บวกกับปรับ สูตรของปุ๋ยนะครับ ที่ว่าเป็น633บวกกับสูตร16 16 16รวมทั้ง สาหร่าย อะมิโนที่เป็น ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ ครับประมาณนี้ 3-4 วันนะครับ 3-4 วันก็ถือว่าใบเขียวดียอดถอดดีนะครับดูต้นอื่นด้วยครับ นี่ ครับ ที่ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ขี้แพะนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับวันก่อนนั้นได้รดน้ำนะครับ ก็ใบถือว่าโอเคนะครับ ใบเขียวมัน ใบเขียวมัน นะครับ ส่วนยอดใบนะครับได้ฉีดใส่พือเม็ดทินไปแล้วนะครับกับธาตุสังกะสีนะครับก็ถือว่าเขียวดี ที่ขาวๆนี่คือคราบ ของสังกะสีนะครับ ที่มันเป็น ตกค้างอยู่นะครับยอดอย่างนี้นะครับก็ได้ฉีดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับในเรื่องของไซพือเมทินทำให้ใบมันเขียวสด นะครับดูต้นนี้อีกครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์หมอนทองนะครับ ใบชูชันดีมากนะครับกิ่งก้านชูชันนะครับเขียวดี เขียวดีมากเลยนะครับ ปลายใบแหลมนะครับปลายใบแหลม เหยียดตรงนะครับกิ่งก้านชูชันโบกสะบัดรับแสงอาทิตย์ในยามเช้านะครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์ ในที่เราให้ธาตุอาหารไป ส่วนต้นนี้เป็นกบชายน้ำนะครับนี่กบชายน้ำก็กำลังแตกยอดกบชายน้ำโดยปกติจะไม่ชอบสารเคมีไม่ว่าจะเป็น ยาฆ่าแมลงหรือว่าเป็นอาหารเสริมอาหารรองหรือจุลธาตุนะครับเท่าที่สังเกตดูพอฉีดไปเนี่ย มักจะใบไม่สวยงามเหมือนหมอนทองนะครับถ้าหมอนทองนี้ค่อนข้างใบสวยดีมากนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นใกล้ๆอีกสักต้นหนึ่งนะครับ นี่คือเห็นไหมครับนี่คือพันหมอนทองที่ปรับ สูตรปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ย หมักขี้แพะ นะครับนี่เห็นไหมครับ ใบตัวนี้นะครับถ้าใส่อาหารมื้อเช้านะครับเพื่อนสมาชิกเข้ามาถามว่า ถ้าใส่ปุ๋ยถูก ทุเรียนนะครับถูกใจทุเรียนนะครับใบ สุดท้ายนะครับใบพวกนี้นะครับยอดเนี่ยที่เขาโตเห็นไหมครับเนี่ย มันจะเป็นใบที่ใหญ่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับมันจะใหญ่กว่าใบโคนเขานี่เห็นไหมครับพวกนี้มันจะใบเล็กๆครับโคนแรกๆมันจะใบเล็กๆใบแคบๆสั้นๆครับ แต่พอถ้าใส่อาหารถูกใจเห็นไหมครับใบต่างกันชัดเจนครับ ประมาณนี้นี่ก็เริ่มจะเป็นใบแก่จัดนะครับอันนี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับเนี่ย มันจะเป็นใบใหญ่นะครับใบใหญ่กว่าใบโคนนะครับที่มันออกมาโคนไม่ว่าจะกิ่งไหนก็เหมือนกันครับไม่ว่าจะกิ่งไหนก็เหมือนกันมันก็จะเป็น ลักษณะคล้ายๆกันถ้าเขาสมบูรณ์นะครับได้รับสารอาหารได้เต็มที่นะครับใบตรงเนี้ยตรงยอดเขาเนี้ยเขาจะใบใหญ่นะครับเนี่ยกิ่งนี้ก็เช่นกันเขาจะใบใหญ่นะครับ ยกเว้นใบตรงนี้นะครับเป็นใบสุดท้ายที่มันเป็นยอดกลีบนะครับ มันก็จะเล็กทุกอันนะครับแต่หลังจากถัดจาก ใบสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะเป็นใบใหญ่ทั้งสิ้นอันนี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับมันจะใบเล็กแต่ ที่ถัดจากตัวนี้จะเป็นใบใหญ่ อย่างไรก็ใหญ่กว่า ใบสุดท้ายใบนี้เห็นเทียบกันชัดเจนครับนี่ใบเก่านะครับนี่คือใบเก่า ส่วนใบนี้เป็นใบใหม่เสร็จส่วนตัวนี้ถ้าถามว่าตัวนี้กับตัวนี้ทำไมมันจึงไม่เท่ากันทั้งที่เป็นยอดเหมือนกันเพราะตัวนี้เป็นใบสุดท้ายครับเป็นกลีบสุดท้ายของเขามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโดยหลักธรรมชาติจะเป็นประมาณนี้ นะครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์นะครับที่ใส่ปุ๋ยแม้แต่หงเป่าซือที่อยู่ใกล้ๆนะครับใบชูชันมากเลยนะครับ เขียวทุกอันนะครับใส่ปุ๋ยถูกใจเขาไม่ว่าพืชใดๆครับก็จะมีลักษณะแสดงอาการชัดเจนถอดยอดชูชันสวยงามนะครับประมาณนี้เช้านี้ก่อนจะไปทำงานก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่รอการอัปเดตในเรื่องของการปรับสูตรปุ๋ยนะครับก็พอดีมันมีน้ำค้างนะครับมีฝนก็ไม่สะดวกในการเดินให้ชมหรือว่าเปรียบเทียบ ทุกๆสายพันธุ์ทุกๆลำต้นนะครับก็ เช้านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ